หนูดีมันด้วยจ้า พี่ดีเรามาเตะบอลแข่งกันดีกว่า มาเลยคิดว่าพี่จะกลัวเหรอ มา
มันนี่แน่โอ้โอ้
โอ้โห เตะบอลกันสนุกสนาน เด็กๆ มากินของว่างได้แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ วันนี้มีกินอะไรกินรับหมามี
นี่ไง
อุ้ยบานาซ่า
กล้วย กินเลยเด็กๆ
ลูกใหญ่มาก
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะ นี่ทุกคน หอมหอม อร่อย
อะไรนะ
บานาน่าโบ๊ท
บานาน่าโบ๊ทมันเอาไว้ขี่ไม่ได้เอาไว้กิน
บานาน่าโบ๊ท
อันนี้บานาน่าเฉยๆ
ป๊าป๊าอร่อยมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย ของเขาชอบไหม
หอมมากเดียว
เด็กๆ กินกันเยอะๆนะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ มาพี่ดีไปเล่นต่อกันเถอะมา
เฮ้ยพี่ดีน้องนายไม่ได้นะเราจะต้องกินกล้วยให้หมดก่อนค่อยไปเล่น
เล่นไปกินกล้วยไม่ได้เหรอ
เล่นไปด้วยกินไปด้วยไม่ได้ครับพี่นายพี่ดีมันจะติดคอจะต้องกินให้หมดก่อนเข้าใจไหมครับ
ป๊าไปเล่นกันต่อเถอะป๊าป๊าหนูกินหมดแล้ว
โอเคพี่ดีกับพี่นายไปเล่นได้
พี่ไปเล่นหมดแล้วไปเล่นมาก
อุ้ยขุนเขาไม่ได้นะครับขุนเขาจะต้องกินให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเล่นกับพี่เขาไม่ต้องรีบเข้าใจไหม เดี๋ยวป๊าป๊ารอเป็นเพื่อน
ป้าน้องนายเราไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันเถอะไปเลย ยังแล้วว่าจะไม่หมดสักที
ไม่เป็นไรขุนเขาค่อยๆกินลูกเดี๋ยวก็หมดนี่จะหมดแล้วใช่ไหม เห็นไหม ค่อยๆกินก็หมดไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
หนูกินหมดแล้วป๊าป๊า
โอเคขุนเขากินหมดแล้วไปเล่นกับพี่ๆได้
น้องนายเราไปเล่นอีกรอบนึงกันเถอะไปกันเลยพี่เราเดียวยอดหนูตอนโอเค
ขุนเขามาแล้วพี่ๆรอน้องก่อนนะให้น้องเล่นด้วย
3 2
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วนะมาเลย โว้ สนุกไหมขุนเขา
พี่ดี เรารอแล้วว่ะเข้าไปเล่นข้างในดีกว่าปะพี่ดีไปกันเถอะปะ อย่าพี่ไปอย่าพี่ไปหนูยัดเต้แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวสิหนูยัดเต้แป๊บเดียว เอง
นั่นน่ะสิพี่ดีพี่นายขุนเขาเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเองทำไมเลิกเล่นเร็วจัง
แต่หนูร้อนแล้วนะป๊าป๊าไม่ไหวแล้วป๊าป๊าเดี๋ยวหนูกับน้องนายเข้าไปก่อนนะ ไป อ้าวทำไมยังเร็วจัง
โอ้ยทำไมเลิกเล่นเร็วจังเลยเนี่ยขุนเขาเพิ่งได้เล่นแป๊บเดียวเอง
อร่อยมาก
อากาศร้อนๆกับเยลลี่เย็นๆอร่อยเข้ากันดีเลยใช่ไหมครับพี่นาย
ใช่ ใช่ครับ
กินเยลลี่กันอร่อยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยน้องนายพี่นึกอะไรออกแล้ว นี่เอาของน้องนาย มาใส่ของพี่นี่อย่างนี้ นี่น่ากินมากแล้วก็ตักลงกินคำเดียวไปเลยนี่อย่างนี้นะ นี่ นี่ นี่นี่โอ้ อร่อยเข้ากันดีมาก อย่างนี้หนูต้องกินมากแล้ว อร่อย ปอน้องนายเราไปเตะบอลกันดีกว่าไป เอาพี่ไปเล่นอีกแล้ว
นั่นน่ะสิขุนเขาพี่เขาไปเล่นอีกแล้วอ่ะไม่รอขุนเขาเลยขุนเขายังกินไม่หมดเลยอ่ะ
ไปเตะบอลกันเตะบอลเลย เฮ้ยแต่บอลตอนนี้แล้วว่ะแย่แล้วไม่ทันอีกแน่เลย มาเร็วมาเร็ว นี่แหละ อ้าวคุณเขากินหมดแล้วเหรอกินหมดแล้วเหรอ ใช่คุณเขากินเยลลี่หมดแล้วยังเนี่ย พี่ดี ลุงเขาน่าจะกินหมดแล้วมั้ง โอเคงั้นเราไปเล่นบอลกันเถอะไป ยาฮูไปเลย
เตะมาทางนี้เลยโอ้โห
เอามานี่ คุณเขาเป็นอะไรเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ ขนมติดคอเหรอขนมติดคอ เฮ้ยน้องนายแย่แล้วสงสัยว่าขนมจะติดคอขุนเขาแน่เลยนั่นน่ะสิพี่ดีเห็นตอนที่น้องมาเล่นน่ะน้องแก้มใหญ่มากเลยสงสัยจะอมเยลลี่ไว้ในปาก
อะไรนะขุนเขา พี่นายพูดถูกแล้วเหรอ เฮ้ยจริงๆด้วยแสดงว่าอาหารติดคอขุนเขาแล้วพี่ดี
มามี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 
ทำไงดีเรียกมัน
มามี
อุ้ยป๊าป๊าเกิดอะไรขึ้น
เยลลี่ติดคอขุนเขาแน่เลยหม่ามี
โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ต้องรีบช่วยเอ้ยคุณเขา
ปฐมพยาบาลอุ้ยอุ้ยไอ้นี่น้ำลายเฉยยังไม่ใช่นี่
โอ้ย
จะต้องอุ้มขึ้นอย่างนี้นะนี่กอดตรงนี้ตรงใต้หน้าอกนี้นะแล้วก็กระทุ้งอึ๊บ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 ออกหรือยัง อุ้ย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
อุ้ยออกแล้วเหรอคุณเขาอุ้ยดูสิเกือบไปแล้วอ่ะป๊าป๊า
นั่นนะสิโหไหนดูสิ
โอ้โห เยลลี่กลายพันธุ์
กลายเป็นมะม่วงไปได้ยังไงเนี่ยคุณไปแอบกินมะม่วงตอนไหน
หลังบ้านแน่เลยใช่ไหมคุณเขา
โอ้โห
โอ้ย
กินเยลลี่อยู่ดีๆก็แอบไปกินมะม่วง
แล้วทำไมป๊าป๊าให้ลูกกินเยลลี่ไปด้วยแล้วก็เล่นสกูตเตอร์ไปด้วยอ่ะ
ป๊าป๊าก็ไม่รู้สิป๊าป๊าก็นึกว่าเขากินหมดแล้วแล้วเขาก็ไปเตะบอลกับพี่อะมามี
ถึงว่าล่ะปากน้องอะบวมๆ
ใช่ ใช่ไหมพี่ดี
ใช่แบบนี้แหละ
แสดงว่าป๊าป๊าแสดงว่าน่ะขุนเขาอ่ะก็ต้องโกหกว่ากินหมดแล้วแล้วก็รีบวิ่งไปเล่นแน่เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ไหม
ใช่
ใช
พี่
ไหมคุณเขา
่
ดีได้ถามน้องไหมว่าน้องกินหมดหรือยัง
ถาม
แล้วน้องก็พยักหน้าว่ากินหมดแล้วใช่ไหม แสดงว่าขุนเขาอ่ะโกหกว่าขุนเขากินหมดแล้วใช่ไหมครับ
สงสัยจะกลัวเล่นไม่ทันพี่ๆเขาอ่ะป๊าป๊า
หนูตัวพี่เป็นพี่พี่อะป๊าบ
น้องกลมไม่ทันพี่เพียครับ ไม่เอานะขุนเขาคราวหน้าขุนเขาห้ามโกหกนะครับเห็นไหมพี่นายหัวเราะใหญ่แล้ว
น้องๆก็จำไว้นะคะว่าเวลากินอะไรแล้วก็ต้องกินให้เสร็จก่อนไม่ใช่กินแล้วก็เล่นไปด้วยมันจะทำให้อะไรคะเด็กๆใช่มันจะทำให้เราติดคอได้นะ
พี่ทองยอดทำให้เยี่ยมยอดครับ
อาจจะเกิดอันตรายเหมือนน้องขุนเขาในวันนี้ก็ได้
ทำให้เราเยี่ยมยอดถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามน้องช่างหนูดีทีวี กับเจ้าตุ๊เต๋า
คุนเขาอะไร
ทีวี ตุ๊เต๋าวะ
ช
ทีวี่
องขุนเขาทีวีตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกินนมกินผักกินเนื้อ